ไม่เป็นไรเพราะว่ากล้องฉันสั้นออกนะคะ
ได้ครับ
ค่ะพี่เก๋
ห้าสี่สามสอง
เออ
ครับ สวัสดีครับ
เป็นไงคะหนุ่มเจแปนบอย
ครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ดีๆ ได้ไปถ่ายซีรีส์ที่ญี่ปุ่นครับ ก็ ขอบคุณมากๆเลยที่เขาเลือกผมไปเล่น เลือกเลือกออกโต้สองนั่นเองนะครับ
ยังไงเป็นเป็นบทบาทอะไรยังไงบอกได้แค่ไหน
เป็นบทบาทที่ บอกได้นิดเดียวว่าเป็นแบบแค่เป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรม แต่เขาเขาเป็นเขาเฉลยว่าแล้วว่าผมมีความสามารถพิเศษอะไรเล็กๆน้อยๆด้วยในเรื่องนะครับ ก็คล้ายๆกับตัวนางเอกของเรื่องนั่นเองครับ
เป็นไงคะตอนถ่ายทำยากง่ายยังไงคะตอน
การทำงานต่างกันไหมกับที่ไทย
ผมว่ามันมีความคล้ายๆกันครับ แต่ว่าด้วยความที่ญี่ปุ่นเขาจะมีความเป็น pattern มากกว่า เพราะตอนนี้นะเราจะถ่ายแคบก่อนนู่นนี่นั่น คือทุกอย่างคือจะเหมือนกันหมดทุกซีนทุก cut ที่เขาถ่ายเลยอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าจริงๆแล้วก็เดี๋ยวผมถือให้ ไหมไม่หรอ
โอเค
โอเคโอเคโอเคครับโอเคครับอ่ะด้วยไหมทีเดียวไหมครับโอเคได้เลยได้เลยมามามาการทำงานก็จะมีความเป็น pattern กับบ้านเราหน่อยนะครับ ก็คือทุกซีนที่เขาถ่ายจะมีเหมือนกันหมดเลย ว่าแบบจะถ่ายว่าเดี๋ยวรับแคบก่อนนะ กว้างก่อนนะ แล้วเราจะรู้เลยว่าสมมติว่าถ้าเริ่มมี dolly มาแล้ว คือจะ cut สุดท้ายแล้วอะไรแบบนั้นอะไรเงี้ยครับ แต่ก็สนุกเพราะว่าทีมงานทุกคนคือแบบเขาเรียกว่าทำการบ้านมาดีมาก ผมไม่เคยเห็นนักแสดงเขาถือบทเข้าหน้าเซตเลย
อ่า
คือผมก็เลยกดดันมาก
เราก็เลยเป็นตัวอย่างให้เขาดู
ๆว่า <laughs> ไม่ใช่ ผมก็เลยต้องอ่านบทให้มันคล่องที่สุดตั้งแต่ก่อนนอนอะไรเงี้ยครับ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่บทของผมด้วย มันต้องอ่านบทของเออของฝั่งญี่ปุ่นด้วยอะไรเงี้ยครับว่าแบบเขาพูดอะไรมาเขาจะจบประโยคที่ประมาณตรงไหน เราจะได้ต่อบทถูกอะไรเงี้ยครับ
แล้วตรงนี้เราคือเราใช้ภาษาญี่ปุ่นอะไรกันบ้าง
จริงๆผมพูดภาษาไทยเลยครับ พูดภาษาไทยเลยแล้วก็ใช้เป็นเหมือนแบบตัว
อ่า
translate เหมือนคุยกันผ่านแบบแท็บเล็ตมากกว่าอะไรเงี้ยครับ ใช่
นี่ก็ดูแปลกใหม่
แปลกใหม่มาก
เทคโนโลยี
ใช่ครับ คือเหมือนพูดปุ๊บแปลปั๊บพูดปุ๊บแปลปั๊บแล้วก็คุยกันผ่านแบบอ่านแท็บเล็ตแล้วก็พูดก็ตอบกันเลยอะไรเงี้ยครับ
ขนาดนี้แล้วเราได้คำญี่ปุ่นอะไรยังไงบ้าง
โอ้จริงๆผมได้มาเยอะเลย แต่ว่าพูดออกอากาศไม่ได้
เป็นคำแบบว่า
ไม่มันมันก็ไม่ใช่ ไม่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 ใช่ครับพี่ มันก็ไม่ใช่คำหยาบครับ แต่ว่ามันก็จะเป็นคำที่เหมือนเขาแซวเล่นกันในกองอะไรเงี้ย เดี๋ยวเหมือนถ้าเป็นเมืองไทยก็จะแบบถ่ายเร็วๆหน่อยได้ไหมอ่ารีบถ่ายรีบกลับบ้านกันเถอะอะไรอย่างเงี้ยของญี่ปุ่นเออพูดแบบนั้น แต่ว่าคือของ <laughs> แต่ก็มีบ้างมีบ้างเป็นคำแบบพูดเล่นๆแซวๆกันบ้างใช่ครับใช่
นอกจากภาษาที่พูดออกอากาศไม่ได้แล้วจะได้อะไรอีกบ้าง
ได้ได้ความรักจากทีมงานครับ อ่า
ปกติหรือเปล่า
โอ้ยไม่ขนาดนั้น
เรื่องของไทยเลยทั้งนั้นอ่ะ
เอาจริงนะผมไปผมบอกทุกคนเลยตั้งตอนที่ผมกลับมาว่า ผมถ่ายงานที่ญี่ปุ่นสองอาทิตย์อะผมรู้สึกว่าผมได้คำชมมากกว่าทำงานในวงการมาสิบปี
เพราะอะไรก่อนอ่ะ
คือผมถ่ายปุ๊บแล้วเขาชมผมทุกซีนทุก cut เลยว่าโอ้เก่งมากเลยเก่งมากโอ้เก่งแบบคือดีมากเลยผมขนลุกเขาเล่นแล้วเขาขนลุกมาก
เออ คนลุกด้วย
ลอยเลยลอยเลย
ผมผมก็แบบจริงไหมครับเนี่ย
เออแต่ใครก็พูดจริงเลย
ผมก็เลย แต่มั้งครับ <laughs> น่าจะพูดจริงแหละครับถือว่าพูดจริงเพราะผมรับมาแล้วผมรับคำชมมาแล้ว
แล้วสิ่งที่ผ่านมามันคืออะไร
เออนะครับนั่นสิที่อยู่เมืองไทยกันมาสิบปีคืออะไรครับเนี่ย
เออสิ่งที่ผ่านมาคืออะไร
หรือว่าไม่รู้เหมือนกัน <laughs>
เรียกว่าเป็นที่รักเป็นคนเสน่ห์ที่นู่นมา
ก็ก็ถือว่าไปไปทำงานอย่างเต็มที่ดีกว่าเราตั้งใจเขาเห็นความตั้งใจของเราเขาก็เลยแบบเต็มที่กับเราเหมือนกันอาหารอร่อยมากครับที่ญี่ปุ่นผม
เออนี่กำลังจะถามเลยมันมีเรื่องค่ะ
ผมกินกิน ทุกวันผมต้องเอาดีท็อกไปที่ญี่ปุ่นด้วยอ่ะเพราะว่าผมกินกิน ยาช่วยยาช่วยย่อยยาลดกรดยาดีท็อกเพราะว่าคือมันไปแล้วมันแบบ enjoy eating เนาะด้วยผมชอบอาหารญี่ปุ่นอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยก็เลยกลายเป็นว่ากินสนุกทุกมื้อเลยครับ
อืมนี่ก็คือเป็นเรื่องหลักๆของเราเหมือนกัน
หลักๆหลักๆมันอ๋อเรื่องหลักในการไปญี่ปุ่นครับ
เมนูอะไรคะเมนูอะไรโปรดเลยที่นู่นไปอยู่มาสองอาทิตย์
ปิ้งย่าง ผมให้ที่หนึ่งเลย แต่โชคดีเพราะว่าร้านที่ผมรู้สึกว่าอร่อยที่สุดอยู่วันสุดท้ายก่อนกลับผมก็เลยซัดเต็มที่เลยกลับมาแล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
ต้องทุกวันแน่นอน
โอ้เป็นงานทุกวันครับเป็นงานทุกวัน
ถ้าไปถ้ามีแบบรีวิวไหมมีไหม
รีวิวอะไรเหรอครับ
วอล์ กวอล์กวอล์กร้านที่เรา
อ๋อผมไม่ได้รีวิวละสิใช่เพราะว่าอุ้ยโทษทีนะครับ ได้ได้ได้แป๊บนึงนะครับโอเค ได้ไหมยังเห็นอยู่ไหม โอเคผมอยู่โอเคมาดูวุ่นวายเนาะผมขอโทษทีขอโทษที
ไม่ได้พูดจริงใช่ไหม
ไม่ใช่ผมผม เห็นจะได้เห็นครบทุกสื่อเนาะนะครับ
ไม่ที่คือทุกหัวไปคือทำมันใหญ่แข่งกันนึกออกไหม
<laughs> นั่นสิครับเราลองบางทีเราลองทำเพื่อแชร์กับเพื่อนบ้างได้ไหม
เราไทยเราทำโลโก้ไซส์ใหญ่มาคุณต้องไปใหญ่กว่าเออใหญ่แบบใหญ่กว่าให้ได้
ต้องใหญ่ตาม เราอาจจะลอง manage แล้วก็ balance พื้นที่กันนะครับ <laughs> อยู่ด้วยกันบางทีมันก็ค่อนข้างแน่นอยู่พอสมควร
อ่ะถึงไหนแล้วนะ
เหมือนสมัครเหมือนสามัคคีแต่จริงไม่
อ๋อไม่รักกันแค่หน้างาน <laughs>
อาหาร
อ่าไม่ได้ทำแต่ว่าผมก็มีถ่ายแล้วก็ลง ไอ จี ของตัวเองบ้างอะไรเงี้ยครับว่าแบบไปกินอะไรที่ไหนแต่ก็ไม่ได้บอกร้านเก็บไว้แต่กลัวร้านดังแล้วเดี๋ยวคนเยอะนะครับเดี๋ยวผมไปแล้วไม่ได้กิน
พูดแต่ว่าอยู่ทองหล่อ
<laughs>
ตามมันง่ายๆเลย
อ่ะเราได้มีเวลาไปพักผ่อนเที่ยวได้อะไรที่ไหนบ้างไหมคะหรือว่าทำงานตลอด
ใช่ ก็มีครับด้วยด้วยผมมีเพื่อนคนไทยที่ที่รู้จักกันมาตั้งแต่มัธยมอยู่ที่ญี่ปุ่นด้วยพอวัน day off ก็เลยชวนกันไปไหว้พระกินข้าวอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
อุ้ยพระก็ไปขอคุณขอพรอะไรยังไงซิ
ขอเรื่องงานอย่างเดียวเลยครับตอนนี้ขอให้งานเข้ามาเยอะๆก็ใครที่เห็นคลิปนี้นะครับจ้างได้นะครับวันนี้เรามาที่งาน Idea Live นะครับยังไงก็จ้างเกรซมาทำคอนเสิร์ตอะไร fan meet ที่นี่ได้นะครับ
พร้อมขึ้นเวทีพร้อมขึ้นเวทีแล้ว
พร้อมเลยเนี่ยผมเนี่ยผมมาดูงานเรียบร้อยแล้ววันนี้
เพิ่งกลับมาจากแฟนมีตต่างประเทศด้วยใช่ไหม
ใช่เพิ่งไป fan meet กับน้องอินมา
อื
ที่ไทเปครับก็ถือว่าได้รับการตอบรับที่อบอุ่นมากๆแฟนๆทุกคนน่ารักสุดๆนะครับ
ยังไงคะแบบน่ารักขนาดไหนเจอแบบ moment ไหนที่แบบว่าวิตายแล้วน่ารักจัง
คือ คือผมเหมือนว่าผมอ่ะเป็นคนที่ไปที่ไหนผมพาพายุไปด้วยทุกที่เลยเพราะตอนไปญี่ปุ่นเครื่องก็เกือบลงจอดไม่ได้เกือบ landing ไม่ได้เพราะว่า พายุเข้าคราวนี้ไปไทเปพายุเข้าอีกฝนตกทุกวันที่ผมไปแต่วันกลับฟ้าสว่างเลยฟ้าโล่งฟ้าโปร่ง
ก็เลยคิดว่าเป็นเพราะว่า
ก็เลยคิดว่าเป็นเพราะผมหรือเปล่าแต่ว่าแม้ว่าฝนตกทุกวันแฟนๆก็ยังมาหาแล้วก็มาคอยให้การต้อนรับอย่างดีมากก็เลยขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยแฟนๆทำโปรเจกต์ให้ด้วยแล้วก็ไปเก็บเรียบร้อยแล้วใช่ แอล อี ดี จอแอล
น่ารัก
อี ดีใช่ครับ
ประทับใจอะไรยังไงบ้างคะนอกจากแบบว่าที่ไปแบบมีโปรเจกต์โปรเจกต์อะไรเงี้ย
เอ่อจริงๆประทับใจที่งานด้วยครับว่าแฟนๆเขา ให้การตอบรับแบบดีมากๆเพราะว่าเราไม่เคยไปไทเปเหมือนกันและการที่ไปครั้งแรกแล้วแบบเขา enjoy กับทุก moment ที่ที่เราไปแสดงไปโชว์ตัวอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าโหน่ารักน่ารักสุดๆไปเลยอะไรเงี้ยครับ
ไหนๆเราสายกินเนาะเรามีแบบฝากเมนูร้านน้องอีกไหม
อันนี้ อันนี้เป็นร้านที่ผมกินมาตั้งแต่มัธยมแต่ว่าตอนนี้เขาย้ายไปแล้วแต่ผมจำไม่ได้ว่าอยู่ตรงไหนลองไป search ลองไป search กันเองแล้วกันนะครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือชื่อว่าร้านนายงอกบ้านสวน คือแต่ก่อนมันอยู่แถวบ้านผมแถวทาวินทาวน์แต่ตอนนี้คือเหมือนเขาย้ายไปไกลมากแล้วผมก็เลยไม่ค่อยได้ไปกินแต่ว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่อร่อยมากปีกไก่ทอดเกลืออร่อยมากนะครับถ้าไปแล้วก็อย่าลืมไปกินกันนะครับผม
อืมอ่า
ย้ายไปแล้วค่ะย้ายไปไกลเลยน่าจะย้ายไปแบบแจ้งวัฒนะหรืออะไรไม่รู้ไกลมากก็เลยไม่ได้ไปกินแล้ว ใกล้พี่
ฝากถึงพี่เกณฑ์คือว่าซีรีส์เออที่จะถ่ายที่ญี่ปุ่นคนไทยจะได้ดูไหมคะ
โอ้โห ผมไม่แน่ใจเลยว่าจะดูทางไหนเหมือนกันครับเพราะตอนนี้ผมก็หาทางดูเหมือนกัน <laughs> ยังไงก็ฝากซีรีส์ไว้ก่อนละกันถ้าเผื่อใครมีช่องทางในการติดตามก็บอกผมด้วยนะครับกับเรื่องออกโต้สอนนะครับไปถ่ายที่ญี่ปุ่นนั่นเองนะครับก็ สนุกแล้วก็เต็มที่มากๆก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบนะครับกับบทกฤษวงศ์รัตน์นะครับผมขอบคุณครับ